สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกัน เช้านี้ที่สวนทุเรียนทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคาย กับเช้าวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 วันนี้ อายุลูกทุเรียนก็ย่างเข้าวันที่ 116 แล้วนะครับ ก็จะมาอัปเดต การ เปลี่ยนแปลง การ เจริญเติบโตของลูกทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ แก่เริ่มแก่จัดแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูว่าลูกทุเรียน 116 วัน จะมี ลักษณะยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ ก็ เบ่งภูสวยนะครับภูก็ เต็มดีแล้วนะครับ ก็หนามเขาก็ มีลักษณะ สีน้ำตาลแล้วนะครับ นี่ก็วันดอกบานก็วันที่ 10ซึ่งตอนนี้ก็ได้110 วันสำหรับต้นนี้นะครับ ก็จองกันเต็มแล้วนะครับ พร้อมจะ เดินทางแล้วครับ นี่ก็ประมาณ เกือบ4 กิโลนะครับลูกนี้น่าจะ นี่ก็2 กิโลกว่า ส่วนลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ร่วม4 กิโล สำหรับต้นนี้นะครับ คิดว่าก็แก่ พร้อมที่จะตัดแล้วนะครับแต่ว่าก็เอาไว้อีกสักหน่อยครับ ให้แก่จัดเต็มที่ สำหรับลูกนี้ น่าจะอีก5 วัน ไม่เกิน10 วัน ได้ตัดส่ง ลูกค้าที่จองนะครับ ก็ สำหรับปีนี้ เจ้าของสวนก็ได้ชิม แค่ลูกเดียวนะครับ เพราะแบ่งให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอาไปชิมกันนะครับเป็นทุเรียน สวนทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับเป็นปีแรกที่เอาไว้ลูก ซึ่งก็แบ่งกันไป ชิมรสชาตินะครับ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูลักษณะเขาก็ แก่แล้วครับ น้ำ เริ่มแก่แล้วร่องน้ำเขาก็ เริ่ม จะเข้าสีน้ำตาลแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับต้นนี้เดี๋ยวมาชมอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ติดทั้งหมด10ลูกนะครับ ก็มีตัด ไปแล้วนะครับลูกหนึ่ง นี่ก็ บ่มไว้แล้ว4คืนครับ อันนี้จะเป็นก่อนเขาครับตัดที่117วัน ก็ตัดไปแล้วนะครับก็เริ่มมีกลิ่นหอมนิดๆแล้วพรุ่งนี้น่าจะได้ผ่า ชิมเนื้อครับสำหรับ ทุเรียนลูกแรกของที่สวนทุ่งเศรษฐีเวียงคุกนะครับ ก็ อัปเดตลูกทุเรียนนะครับ สำหรับลูกนี้ วันที่5นี้ครบ120วัน ซึ่งตอนนี้ก็ได้116วันนะครับสำหรับลูกนี้ คิดว่าพร้อมตัดแล้ว นี่เหมือนกัน116วัน ติดจองหมดครับใกล้แล้วครับ 3-4 วัน ก็ จะให้ดู กันนะครับก็มี แก่จัดแล้วนะครับสองลูกนี้ สองลูกนี้นะครับ กิ่งหลุดแล้วครับ ก็คงได้ตัดวันนี้ครับแสดงว่าแก่จัดแล้ว ที่116วัน ครับเดี๋ยววันนี้ตัดนะครับสองลูกนี้ส่ง ค้าที่จองนะครับ กิ่งหลุดแล้วครับเมื่อวานนี้มาดูก็ยังไม่มีหลุดนะครับ มาวันนี้ จะหลุดแล้วจับ หน่อยหนึ่งก็ หลุดเลยครับ นี่ก็ลูก ไซส์โลกว่าครับ สองลูกนี้น่าจะอยู่ข้างบนครับก็เลยสุก ก่อนเขา ก็น่าจะไปบ่มก็น่าจะสองวัน3 วัน น่าจะได้ กินเลยนะครับ พวกนี้ก็ น่าจะแก่เต็มที่แล้วครับ อาจจะพร้อมตัด ได้เลย เพราะว่า ลูกหล่นกันแล้วปิงหลุด แต่ว่าแก่จัดกันหมดแล้ว โอเคนะครับสำหรับต้นนี้ สำหรับวันนี้ก็ ปิงหลุด ขั้วไป2ลูกนะครับ เป็นลูกที่อยู่ข้างบน ก็ จะตัด ส่งลูกค้าเลยนะครับวันนี้ ได้ชิมเนื้อ รสชาติของ สวนทุเรียนลูกแรก ของสวนทุ่งเศรษฐีเวียงคุกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันนะครับ ที่ติดลูก มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ สำหรับต้นนี้ ก็ได้อายุ110 วันนะครับ สำหรับ ต้นนี้ มาดูลักษณะ ลูกเขานะครับ แล้วก็จะมีออกลักษณะสีเหลือง หามก็เริ่มสีน้ำตาล เข้มกันแล้วนะครับ ก็ใส่มินิ ลูกนี้ ลูกนี้ก็ ใส่น่าจะรวม2 โลครับนี่ หามก็ เข้าสีน้ำตาลแล้วนะครับ ดูขั้วเขานะครับที่ปิง ก็กลัวหลุด อีกนะครับ มันก็อยู่ข้างบนนะครับลูกนี้ กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็กมาก ลูกนี้ น่าจะ โลกว่า ก็ใกล้เหมือนกันแล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้แหละครับ ก็เฉลี่ยก็จะอยู่ที่115 วันนะครับ ก็มี2ลูกอยู่116 วัน ก็ร่วงหล่นไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับสวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายซึ่งเป็นลูกในปีแรกนะครับ ก็วันนี้ ก็ ต้องได้ส่งทุเรียนให้ลูกค้าก่อนนะครับ2ลูก ที่ ปิงขั้วหลุดนะครับ ส่วนลูกอื่นก็คง ต้องได้ทยอยตัดแล้วนะครับเนื่องจากว่าก็ แก่จัดพร้อมตัดแล้วครับส่งลูกค้า สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตัดทุเรียนกันนะครับ